Lucky for my life, this is my G พวกกูคือ White Star กู White Star Baby lucky White Star
แก๊งลักกี้กูมาแล้วเว้ยเฮ้ยบอลชักนมเดินนำมาเว้ยเฮ้ยสาวเซ็กซี่โมอากันนามิจะสั่งเก็บคนจ้องตาก็หา
Lucky for my life, this is my G พวกกูคือ White Star กู White Star But baby lucky White Star
แก๊งลักกี้กูมาแล้วเว้ยเฮ้ยบอลชักนมเดินนำมาเว้ยเฮ้ยสาวเซ็กซี่โมอากันนามิจะสั่งเก็บคนจ้องตาก็หา
ลักกี้กู on top ไอ้สัสไอ้พวกปลายหำมึงมาเทียบไอ้สัสมึงก็รู้ดิว่าพวกมึงมันนอนหันเดี๋ยวกูซัดมึงให้หลับพร้อมยัดหน้ามึงด้วยหมัดไอ้สัสเดี๋ยวบอลชักนมกูเดินมาพอมีสหายที่เคียงบ่ากูเดินตามเก็บไปพวกวันที่พัดหลงกูตามทางซัดพวกมึงให้เป็นจะบอกพวกมึงเจ้าเอียนตามพวกกูลักกี้พวกมึงรู้จักยังบอกกูชักนมซัดพวกมึงให้โจดจำเกมกูของจริงเอาให้มึงให้หลับจำแล้วบ๊อบบี้มันพร้อมเสมอที่จะล่อมึงปากพัง